สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในช่องไอซ์สกุลกันอีกแล้ววันนี้จะมา เพิ่มเพื่อน ได้เองทุกให้เดาว่าจะเพิ่มเพื่อนเพื่อนใครเอ่ยใครเอ่ย พี่ฟิล์มนั่นเองวู้ โอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันโลดยูฮูไปแล้วค่ะไปไปไป นี่ค่ะกดมาตรงนี้เลย กดไปเลย แต่ทุกคนน่าจะรู้นะกดค้นหาค่ะค้นหา ก่อน กดค้นหาเดี๋ยวไอจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวไอจะแป๊บนึงนะโอเคตอนนี้ไอเอาให้เรียบร้อยนะคะพิมพ์ตามเลยพี่ฟิล์มไอได้พาไปแล้วหรือไอหรือทุกคนจะพิมพ์ตามไอ ก็ได้นะขอบอกนะทุกคนต้องพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะพิมพ์เล็กเราจะไม่เห็นไอลองแล้วไม่ไม่เจอค่ะไปพิมพ์ใหญ่ โอ๊ยตกใจหมดเลยทุกคน K สาม F T O นี่ค่ะ เอ้ย แป๊บหนึ่งนะ ไอ้เขียนผิดตรงเนี้ย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ตรงนี้ให้ลอกตามก่อนนะ นี่ให้ลอกตามค่ะ อยู่บนนี้เลย K สาม F T O โอเค พร้อมแล้วไปส่งกันเลย ไปให้ลอกก่อน ลอกไปเลยนะ พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม นี่ค่ะ คนนี้พี่ฟิล์ม ไอไม่รู้นะทุกคนว่า ไอ้นั่นหรือเปล่า วันนี้เป็นวันนี้ค่ะพี่ฟิล์ม ทุกคนเห็นนี่ไหมตรงเนี้ยนะ ไอ้ขอพี่ฟิล์มพี่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนขอดูก่อนนะ วันนี้วันจันทร์ พรุ่งนี้วันนะคะเป็นวันที่ไอต้องไปเรียนแล้วนะคะ ไอเกือบลืมบอกทุกคนไปเลยว่า อะไรเลย เออ ไอไม่รู้หรอกนะ ไอ ไปเจอชื่อของพี่ฟิล์มได้ไงรู้ไหมวันนี้วันที่จะวันนี้ ก็วันนี้ค่ะ จันทร์ที่สิบหก วันพี่ฟิล์มอ่ะเล่นจอยแบบว่าไปสวนกับโฟกัสใช่ไหมแล้วก็มีเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยแล้วพี่ฟิล์มบอกอะไรไม่รู้แต่เอาเป็นว่าแล้วเขาก็ให้ชื่อของเขามาไอ้ก็เลยมาค้นหาเจอจริงๆอ่ะ ก็เจ๋งนะคะเนาะทุกคนนี่โอ้โหแล้วคนใช้ชื่อของพี่ฟิล์มเนี่ย ผู้ชายแต่ไอ้ไม่รู้หรอกนะ พี่ฟิล์มจะตอบรับไหมป่ะเพราะตอนนี้ไอ้ได้ขอเรียบร้อยแล้วลองดูลองดูดิแป๊บหนึ่งเออเออคือแบบไอ้ของพี่ฟิล์มไปแล้วว่าแล้วคนลองดูแล้วคนลองดูดิคนของพี่เพื่อนของพี่ฟิล์มทั้งหมดที่ขอขอนะข้างล่างเนี้ยทั้งหมดเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคนคืออะไรไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวคือถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ และถ้าเกิดใครอยากให้ไอ้ขอใครเป็นเพื่อน อีกเนี่ย ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย